มื้ออื่นนี่ว่าสิเอาลูกสาวหันไปกวดทางฝั่งไทยเนาะทุกคน
แม่น
เท่าที่จื้อได้เนาะทุกคนแบบ น้องเมย์นี่น้ำหนักอยู่ประมาณ9โลนี่ตั้งแต่ตอนขวบปีพุ่นโห
โดย แม่นโดยลง
จนเท่าปัจจุบันเนาะทุกคนแบบ
มาพุ่นแล้ว
ปีหนึ่งกับ5เดือนปลายเนาะ
แม่น
ไก่ๆสิฮอดปี6เดือนแล้วทุกคนน้ำหนักก็คือยังอยู่9โลคือเก่า
บ่ขึ้นนะ
แบบบ่ขึ้นเลยหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนก็แบบมันก็
เป็นห่วงแบบย้านแบบลูก
แม่นแหละเฮาว่าสิไปนะทุกคนแต่ว่ามาเบิ่งเรื่องเงินคือ
แม่น
ยังบ่ทันมีทุกคนยังบ่ทันได้บ่ทันมีเพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่นะเนาะ
อวยลูกอวย
บ่แม่นต่างเว้าเลยทุกคนซอกเงินบาทนี่ยากยาก
ตกบวงตกเดี๋ยวแม่ ไปล้างก่อน สบายด
สบายดี
ดีก่อนลูกดีดี
สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมู่
ดี ดีทุกคน ดีเด้อ
สุผู้สุคนเนาะ
ดีก่อนบ่ต้องตบปากดีก่อน
ดี ดี นี่
ดีก่อน
ดีดีก่อน
ว้า ดี ดีแห้งๆเอาดีแห้งเด้อ ดีทุกคน
ดีทุกคน
<laughs>
เนาะ ก็หลังจากที่ว่าห่างเหินห่างหายไปก็หลายมื้อพอสมควรเนาะทุกคนบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้อัปคลิปให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันมื้อนี้ก็เนาะมากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วทุกคนเนาะพร้อมด้วยครอบครัวทั้งนางนีแล้วก็ทั้งน้องเมจิเนาะ
โดย
นี่
เอามันดมมือยามนี่
คือ เท่าที่เฮาอู่ลมกันว่า มื้ออื่นนี่มีแผนว่าสิ เอาลูกสาวหันไปกวด ทางฝั่งไทยเนาะทุกคน
แม่น
ก็ สิไปเขตใด
เชียงของ ไปเขตม
ไปแถวไกลๆเนาะทุกคนก็ความจริงก็อยากไปลึกอยู่แหละแต่ก็
เนาะไกลๆ
ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเรื่องเงินคำกำแก้วสิก็ยังขาดยังเขินก็เลยว่าสิลองไปเขตไกลๆนี่เบิ่งก่อนเนาะ ก็พอดีน้องเมย์เพิ่น
แม่น แบบสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ
แม่นแหละสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงพอปานใดช่วงหลังๆนี่นะ
บ่เป็นหั้นเป็นนี่อยู่นี่นะ ป้อนเอง
คือจั่งเดือนที่แล้วไปนี่เนาะทุกคนเนาะใน เดือนหนึ่งหั้นน้องเมย์หั้นเป็นท้อง 3-4เทื่อบ่
เฮ็ดจั่งใด ว้า แม่น
เป็นท้องแล้วก็เป็นหั้นเป็นนี่เป็นเล็กเป็นน้อยนะทุกคนแบบตลอดตลอดเลยเกือบว่าบ่ได้พักเว้ย
แม่นก็เลยว่า แบบแบบ
อยากลองเอาไปกวดเบิ่งเนาะ
แต่ว่า แม่น แม่นแต่ว่าเพราะว่าตอนนี้ก็ที่ว่าแบบบ่สบายก็แข็งขึ้นมาแล้วเนาะ
แคน
แบบสุขภาพก็ดีขึ้นมาแล้วแต่ว่าเราก็แบบเป็นพ่อเป็นแม่ก็แบบลูกแบบเจ็บเป็นตลอดจั่งซี้แบบบ่สบายใจเนาะพี่น้องคือไปบ่สบายก็ไปตามหมอนี่ก็ไปหลายเทื่อได้กินยาก็กินหลายแล้วแต่ก็แบบ บ่สบายใจอยู่ดีก็คือแบบก็เลยอยากพาน้องนี่ไปกวดสุขภาพแบบ กวดรายละเอียดแบบอยากเช็กสุขภาพน้องน่ะแบบเป็นหยังมันคือแบบเป็นตลอดแบบเป็นดู๋แท้แบบ
แม่นแหละ เฮาก็อยากรู้เนาะทุกคนอยากรู้ว่าเป็นนำแม่นหยังกันแท้หรือว่าเป็นนำวัคซีนพวกนี้บ่ครบบ่สิบ่ซั้นน่ะ
แม่น แม่นแต่ว่าวัคซีนนี่ตอนน้องเกิดนี่ก็แบบเฮา
แต่ ครบแล้วเนาะอยู่บ้านเฮานี่
แม่น ครบแล้วแต่ว่าเฮาก็อยากลองไปหั้นแหละไป
หาลายหมอเบิ่ง
แม่นหาหลายหมอหาหลายหาบ่อนหลายบ่อนหลายที่เบิ่งเนาะเป็นอาการตัวนี้แบบเป็นตลอดแบบ ได้เป็นแล้วแบบท้องแบบเป็นท้องหั้นน่ะแบบเป็นก่อนที่เป็นนี่เนี่ย หากมักหากก่อนทำอิฐ หากจั่งซี้อาการน่ะ หากแล้วก็จั่งว่าแบบถ่ายเหลว ถ่ายเป็นน้ำถ่ายแบบนั้นแล้วก็กินข้าวก็บ่ค่อยกินน่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้ก็คือกำลังกินข้าวอยู่แต่ว่ามื้อนี้นี่กินทุกคน
กำลังกินข้าวอยู่นะ มื้อนี้กินเนาะคาบนี้คือ พอต้มข้าวใส่ปลาให้เนาะทุกคนนี่ อย่าเห็นบ่คนตักอีกินเองเพิ่นว่า <laughs> ยิ้มได้แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
นัวๆบ่ นัวเด้แซ่บเด้
ยกสองนิ้วเด้
ช่องนิ้วเด้ช่องนิ้วเด้
ยกสองนิ้วเด้
แซ่บบ่ นัวๆ
น้ำมื้อนี้ก็พอดีที่กี่หาก็ต้มปลาให้กับน้องเมกิน
เอิ้น เอิ้นป้าลุงปู่ย่าตายายมากินข้าวนำเด้ กินข้าวนำเมเด้อเผ็ด
ฮะ
เอ้าบ่พอบ่สิใส่หมกเผ็ดให้ลูก
พอบ่ใส่หมักเผ็ด คือปกตินี่น้องมีเพิ่นก็สิบ่ค่อยกินแบบนี้อะทุกคนถ้าหากว่าเฮาอันนั้นน่ะบ่ต้มใส่กันนั่นนี่ก็บางเทื่อก็กินแต่ซีด บางเทื่อก็กินแต่ของกิน
แม่น
ข้าวนี่บ่ค่อยลำแตะแต่ว่ามื้อนี้นี่กินทุกคนนะนี่เป็นบางคาบนะบางคาบก็กิน
อืม
ดีดี บางคาบก็คือบ่กิน
คือ
บ่กินเลย
แบบ กินน่ะพ่อแม่พี่น้องคือแบบขออนุญาตเนาะ น้องเมย์เป็นคนที่จริงเนี่ยปกติแบบสุขภาพแข็งแรงเนี่ยกินหลายเป็นคนกินหลายกินดูดูคือแบบไปไสนี่โอ้ไผก็ท้วงเนาะว่าคือกินข้าวเก่งแท้เก่งแท้เนาะแต่ว่า
สุดยอด ช่วงหลังๆนี่
ช่วงหลังๆนี่บ่กินแล้วก็ที่สำคัญนี่กินแล้ว ฟังคิงแบบถ้ากินหลายส่ำนี้ต้องตุยต้องอ้วนเนาะแถวว่านะทุกคนแต่ว่าบ่อ้วนบ่ตุ้ยเลยแบบคืออย่างที่เห็นนี่แหละแบบปกติจั่งซี้แต่ว่าแล้วก็นะน้องนี่กินแม่นหยังน่ะ กินเข้าไปแบบคือแต่แบบกินอันใดเข้าไปเนี่ยออกมาเป็น
ออก กินปุ๊บแล้วออกเลยนะทุกคน
ออกแบบคือแบบ มื้อหนึ่งนี่ถ่ายนี่บ่ต่ำกว่า3เทื่อ ถ่ายดู๋ดู๋กินหยังเข้าไปออกกินออกกินออกกิน กินเข้าไปแล้วแม่นออกกินแบบใดเข้าไปนี่ออกคือเป็นแบบนั้นเลยนะ
คือเท่าที่จื้อได้เนาะทุกคนแบบ
<chuckles>
น้องเมย์นี่น้ำหนักอยู่ประมาณ9โลนี่ตั้งแต่ตอนขวบปีพุ่น
โดย แม่นโดยลง
จนเท่าปัจจุบันเนาะทุกคนแบบ
มาพุ่นแล้ว
ปีหนึ่งกับ5เดือนปลายเนาะ
แม่น
ไกลๆสิฮอดปี6เดือนแล้วทุกคนน้ำหนักก็คือยังอยู่9โลคือเก่า
บ่ขึ้นนะ
แบบบ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นจักหน่อยทำอิฐนี่เกือบ
ผิดจากช่วงแรกๆ
แม่นทำอิฐนี่ขึ้นฮอดอันน่ะ9โลครึ่งแล้วเนาะช่วงนั้นน่ะเนาะเดี๋ยวนี้กลับมาคือ9 โลเต็ม
แม่น คือ ช่วงนั้นนี่หมู่คู่รุ่นเดียวกันที่เกิดพร้อมกันนี่
บ่ขึ้นเลย
อันนี้นี่
โอ้โฮ ใหญ่บึกกว่าเพิ่น
นำหน้าพาทางมันแต่ว่าตอนนี้นี่เขาเจ้าเริ่มไล่มาซ้ำกันแล้วทุกคน
ฮะ
บ่มีไผหลุดไผลื่นไผแล้วเฮาก็
ลูกกินโลดลูกกินลูกกิน แม่น
เนาะหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนก็แบบมันก็
เป็นห่วงแบบย้านแบบลูก
แม่นแหละ
แม่นย้านสุขภาพลูกแบบเราก็บ่เห็นเนาะทางในลูกเป็นแบบใดก็เลยแบบไปหยัง
แม่น
ไปหยังไปหยัง ลงลงบ่ลงไปบ่
ไปเด้อ ไปเด้อ
ลงลง ลงเนาะ
แล้วก็ช่วงหลังๆนี่ก็เริ่มอันนั้นน่ะทุกคนแบบคัด
ลงบ่ ขัดติดแม่
คัด
ตั้งแต่น้องแบบสุขภาพบ่อ่ะ
แม่น
ค่อยแข็งแรงบ่ค่อยดีแบบเป็นเจ็บหันเจ็บนี่อยู่นะอุ้ยบวงตก
คัดคัดคัด
แล้วก็คัดแม่คือแบบ ตื่นนอนก็อยากคัดอยาก่หายนะ
แบบผู้อื่นนี แทบสิบ่อยากอยู่นำเลยนะทุกคนเพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่ามันหยังสิบ่ค่อยอยากอยู่นำคันเห็นแม่แล้วก็อยากไปหาแม่
แม่นอยู่แต่นำแม่
ก่อนหน้านี้ก็บ่เป็นหามาเป็นหลังจากที่ว่าบ่สบายอะทุกคน
ไปใส่บ่แม่ไปใส่ไปใส่บ่แม่ไปใส่ ไปใส่เอ้าคือเฮ็ดแต่สีตกเด้
ตื่นนอนมาก็ ไห้เดี๋ยวนี้นะ
แม่น
ก่อนหน้านี้ก็คือแบบ
คำหู
ปกติลูกสาวแบบ
คำ
ก่อนหน้านี้เนาะทุกคนแบบเลี้ยงง่า
เอเอ
ยง่าย
เอเอ
บ่ไห้บ่ร้องไม่หยังกินข้าวนี่ก็กินหลายแต่ว่าช่วงหลังๆนี่
เอ เอ เอเอเอ
เริ่มเปลี่ยนไปนะทุกคนเฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นนำเรื่องสุขภาพเด้อว่าเพราะว่า
เอ แม่น
สิ่งหนึ่งที่พวกเราคิดคือเด็กน้อยไห้เด็กน้อยอันนั้นบ่กินข้าวบ่กินน้ำนี่ก็มีอยู่2-3อย่างคือ บ่เจ็บก็ต้องมีแนวอันใดอันหนึ่งหั้นล่ะ
นี่นี่ <laughs> เอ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 
ชะ ชะ
เอ
ชะ
เอ
เฮาว่าสิไปนะทุกคนแต่ว่ามาเบิ่งเรื่องเงินคือ
แม่น
ยังบ่ทันมีทุกคนยังบ่ทันได้บ่ทันมีเพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่นะเนาะ
อวยลูกอวย
บ่แม่นตั้งเว้าเลยทุกคนซอกเงินบาทนี่ยากยาก
ตกบวงตกเดี๋ยวแม่ ไปล้างก่อน
แบบมันบ่ฮู้ว่าสิไปเอาเงินบาททางใดนะทุกคน สิซอกแลกก็พู้โธ่จักสิไปแลกทางใด
คือตอนนี้ก็
ผู้ใดสิให้มาให้เฮาแลก
มื้ออื่นว่าอีไปแล้วแต่ว่ายังแบบสอกเงินบาทยังบ่ได้เทื่อสอกแลกเงินบ่ได้เทื่อ
นั่นแหละว่าสิพากันไปมื้ออื่นแต่ว่าเงินบาทนี่ยังบ่มีจักหน่อย
คือแบบเลทเงินเนาะ แล้วก็
โอ้โห
โอ้บ่
โถ่ๆๆๆ
สู้บ่ไหวปู้บ่คิดว่าลูกอีกินหมด
บ่มีก็บ่ว่าเนาะทุกคนมีอยู่หั้นเท่าใด 2,000 น่ะ
2,000 2,000 ปลายแม่เอาให้น้องเมย์ตอนแม่เฒ่าเพิ่นขายข้าวแล้วก็เลยว่าให้หลาน
อีแม่เอาให้ มีแต่เท่านั้นเนาะทุกคนเนาะเงินบาทมีแต่เท่านั้นแท้ๆสิไปซอกแลกสิไปแลกทางใดเขาเจ้าบ่แลกให้เราทุกคน
<laughs> มีแต่เท่านั้น แม่น ไปแลกก็เราไปแลกข้างนอกก็สิก็เรตก็สูงสูงสูงเราก็คนบ่มีแหน่หั้นแหละ ก็สู้บ่ค่อยจะได้เนาะเดี๋ยวก็
เรตสูง
พยายามหั้นแหละพยายามสอกเนาะพาลูกจะได้ก็พาลูกไปโรงหมอสูงส่ำใดก็คืออี
จำเป็นได้แลก
จำเป็นหั้นแหละ <laughs> แม่น
ขอเพียงให้มันมีเนาะทุกคนเนาะ
เอ้าว้าวหมดแล้ว
คือ เฮาก็ว่าสิเมือแต่มาเบิ่งเงินนี่ก็ คือดังที่เว้าไปหั้นแหละทุกคนแบบ ยังบ่ทันมี เงินบาทหั้นก็
จุ๊บเด้
มีแต่คิดปะไว้วางแผนปะไว้ว่าค่อยมาหาเอาอยู่ทางหน้าแถวด้านหั้นน่าจะมีบ่อนที่ว่าเพิ่นให้แลกอยู่เรตเท่าใดก็น่าจะต้องได้
แม่น คือแบบ แม่น
บุกบืนเอาหั้นแหละทุกคน
แม่นจะได้ก็ต้องได้แลกหั้นแหละ แพงส่ำใดก็เนาะไอ้คนน้อยแม่นี่สุขภาพแข็งแรง
อยากพาลูกไปกวดเบิ่งจักเทื่อเนาะเพราะว่าเราก็ยัง
ยิ้มเด้ ยิ้มเด้
บ่ทันได้กวดบ่ทันได้นั่นเทื่อ
ยิ้ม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 พุ่นนะยิ้มยิ้ม <laughs> บ่กัดเด้อลูก
เนาะ ก็ อันแหละทุกคนประมาณ
ว้า
มื้ออื่นนี่น่าจะได้เริ่มออกเดินทางละ ถ้าหากว่าบ่มีแม่นหยังผิดพลาดนะเพราะว่าก็
คือ แม่น ก็
สิอาศัยไปนำทาง
<laughs>
ครูคิวเพิ่นเด้เนาะ พอดีเพิ่นก็
โดย ไปไสไป
พากันพา
ไปไสไปไสไปไส
น้องเงินหั้นเกียมสิข้ามไปเฮาก็บ่เคยไปนะทุกคน
โอเค เบิ่งก่อนโอ้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เนาะเฮาก็บ่เคยไปก็เลยสิอาศัย ติดนำทางครูคิวเพิ่นไปบ่ฮู้ว่าเฮาสิเมื่อทันเพิ่นหรือบ่ทันเนาะทุกคนก็ รอท่าลุ้นท่าติดตามนำกันเนาะหรือว่า
<laughs>
ผู้ใด
จุ๊บเด้
บ่ว่าสิเป็นอยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเนาะมีบ่อนที่ว่า
กอดเด้อกอดเด้อกอดกันกอดกันฮักกัน
ที่เคยไปใช้บริการแล้วก็มันโอเคซี้เนาะก็สามารถแนะนำได้เนาะว่าสิเป็นคลินิกหรือว่าแม่นหยังก็ได้เนาะที่ว่าอยู่เขตใกล้ๆพวกเรานี่
แม่นเนาะ แม่นเนาะคือแบบเฮาอีพาลูกไปแต่ว่าแบบเฮาก็บ่เคยไปเนาะ
ว่าเราก็ แม่นแหละ
แบบเฮาก็บ่ฮู้ว่าทางใดแบบเกี่ยวกับอันเฉพาะทางแบบเกี่ยวกับเด็กนี่นะ
แม่นๆๆก็
แบบโอ๊ย <laughs> ลูกแม่
มีแต่อาศัยถามนำเขาเจ้าแถวบ้านเรานี่เขาเจ้าก็แนะนำมาคร่าวๆเนาะเราก็
แม่น แบบเขาเจ้าเคย แม่นเขาเจ้าเคยไป
ว่าสิไป ที่เพิ่นตามเพิ่นแนะนำนั่นแหละเนาะ
แม่นแบบอยู่ไกลๆเฮาที่สุดหั้นเนาะ
หรือว่า อันนี้ ผู้ใดที่ว่ารู้แบบเคยไปใช้บริการแล้วมันดีมันโอเคก็แนะนำพวกเราได้เนาะเพราะเราก็อยากพาลูกสาวเข้าไปลอง
<laughs> โอ้ โอ้โอ้
เช็กเบิ่งลองกวดเบิ่งเนาะก็
แม่นคือไป
สิประมาณนี้เนาะ
รวมๆก็คือไปกวดสุขภาพ
สำหรับคลิปนี้ก็ แม่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็พวกเราเนาะทั้ง3คน
นี่คนน้อยก็
พ่อแม่ลูกก็ต้องขอตัวลาไปแล้วทุกคนไว้พบกันใหม่เนาะมื้ออื่น
<laughs> อ๋อไปลูกบ๊ายบายก่อนลูก
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบายี
สบายด สบายดีก่อนลูก
บายดีเด้
สบายดี
ด
สบายีดีบ๊ายบาย
ดีบ๊ายบายมั่วเด้
บ๊ายบายมั่วนะมั่ว
มั่ว
จุ๊บเด้จุ๊บจุ๊บเด้
จุ๊บเด้
จุ๊บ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 
จุ๊บ